ของคนไทยจริงๆครับ Out of the Nest เรื่องนี้นะครับผมตื่นเต้นหรือยังฮะตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ เพราะว่าผมตอนที่ติดต่องานเข้ามาผมดีใจมาก เพราะว่างานการพากย์เสียงครับพี่ทิวขออนุญาตนั่งก่อนแล้วกัน
นะครับเชิญครับเราจะคุยกันยาว
คือตอนที่ติดต่อเข้ามาว่าเป็นงานพากย์เสียงครับ
ครับ
ปกติเราเป็นนักร้องอยู่แล้ว
ครับ
เราก็เลยรู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีมากที่จะได้พากย์เสียง แล้วก็พอได้มารู้ต่อไปเรื่อยๆว่าเป็นภาพยนตร์แอนิเมชัน
ครับ
ที่เป็นของไทยที่แบบว่าทำแบบ
อืม
global เลย ก็เลยรู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับพี่แมทธิวและตื่นเต้นมากฮะ
นี่ก่อนที่จะรับงานนี่คือพอได้ฟังเรื่องของ character ของอาร์เธอร์ได้อย่างว่าเป็นคนยังไงแล้วจริงๆแล้วการที่เราจะเป็น voice actor ของเขาอ่ะมันจะต้องเพิ่มหรือว่า ซ้อมเรื่องอะไรบ้างครับ
ตอนแรกผมคิดภาพไม่ออก เพราะว่า ผู้จัดการโทรมาแล้วบอกว่า เดี๋ยวเราต้องไปพากย์เสียงเป็นแพะนะ
ครับ
แล้วมีมในอินเทอร์เน็ตนะครับ ที่เป็นแพะหล่อก็ลอยมาเต็มเลย แล้วเราก็เลย
นี่
นี่แพะหล่อจริง
แม่หล่อจริงแม่หล่อจริง
ก็ได้อ่านว่าเขามี character ก็คือเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง มีความทะเยอทะยาน
ครับผม อ่าฮะ
นะฮะแต่ว่าดันจับพลัดจับผลูไปต้องมาดูแลลูกเจี๊ยบทั้ง7
อ่า
นะนำกลับสู่อาณาจักรนะครับผมต้องทำในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า
ครับ
กับสิ่งที่มั่นใจก็ยังทำไม่ได้เลย มันก็เป็นเรื่องราวที่จะทำให้ดู
อืม
character ของอาร์เธอร์ได้เติบโตขึ้นไปพร้อมๆกับลูกเจี๊ยบ
ต่อไปพร้อมกัน
ไม่รู้จักกับครอบครัวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคอาชีพเขาคือ
อาชีพเขาจริงคือเป็นพนักงานส่งของครับ แต่ว่าเขามีความฝันอยากเป็นช่างตัดผม
โอเค เป็นยังไงบ้างครับฟังดู character แล้วก็ มีความคล้ายเราไหมอารมณ์ดีสนุกสนานอะไรอย่างงี้ไหม
จริงๆคล้ายครับ เพราะว่าผมเองก็มีความฝัน เพราะว่าผมเป็นนักร้องไงฮะ ก็อยากจะไปเป็นนักร้องที่ได้ร้องแบบว่าหลายๆประเทศร้องให้คนดูชอบอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็มีความคล้ายๆกันในเรื่องของคนที่มีความฝันเอาไว้ยึดเหนี่ยวอย่างเงี้ยครับ
นี่ก็ดีครับจริงๆแล้วคือเป็นนักร้องอยู่แล้วก็คุ้นเคยกับการต้องใช้เสียงอยู่แล้วแหละแต่ว่าการพากย์เสียงในหนังก็เป็นงานที่ใหม่มากๆเลยสำหรับคุณเลยมีการไปฝึกมีการเรียนรู้หรือไปปรึกษาใครมาก่อนไหมก่อนที่จะเริ่มพากย์
จริงๆหน้างานนะครับ มีพี่ๆที่มีประสบการณ์สูงมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้าต่อแซมเบ้หรือว่าครูแหม่มก็จะประกบผมแล้วก็สอนอยู่ตลอดเวลาเลยครับ แบบภาคประมาณนี้เฮ้ยฉากแบบนี้มันต้องเป็นแบบนี้ วิธีการพากย์แบบนี้ทำให้สนุกมากขึ้น ก็เรียนรู้ด้วยกันทำไปหน้าเซตเลยครับ เรียนไปแบบว่า
เอานี่เลยเบื้องหลัง จะเป็นแบบนี้ตลอดไหมยิ้มแย้มตลอดหรือว่าแบบว่า <laughs> สนุกไหม
<laughs> สนุกครับมันสนุกจริงๆ มันสนุกคือเรื่องราวมันสนุกด้วยเราก็แบบว่าได้ใช้เสียงในจุดที่แบบหูมันขนาดนี้เลยเหรอ
เอาจริงๆคือมันจะให้มันสนุกก็คงเสียงอย่างเดียวไม่น่าพอนะมันต้องมีการ
ครับ
acting แล้วก็ทำท่าทางไปด้วยไหม
ใช่ครับ คือเวลาเขาทำอะไรเราก็พยายามนึกตามว่า เฮ้ยมันขยับแบบนี้มันรู้สึกแบบไหนแล้วก็ทำตามไปด้วยครับ
อย่างวิ่งก็ต้องวิ่งอยู่กับที่ไหมฮะ
ก็ มีบ้าง
มีบ้าง
อาจจะไม่ขนาดนั้นเพราะว่าเขาเปลี่ยนซีนมีเปลี่ยนซีนเร็วอะไรอย่างเงี้ยฮะ
โอเคกับการที่ต้องดูแลลูกเจี๊ยบทั้ง7เป็นยังไงบ้างครับเราจะต้องมีความอบอุ่นจะต้องมีความเป็นเหมือนเป็นพ่อคนอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
คือลูกเจี๊ยบทั้ง7น่ารักไหมฮะ
<laughs>
อ๋อน่ารักน้องชอบก็คือจริงๆน้องๆทั้ง7ก็จะมี character ที่ต่างกันไป7ตัวอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะวุ่นวายมากๆแต่ว่าเขาเองก็จะได้เรียนรู้อะไรไปจากลูกเจี๊ยบด้วย
อ่า
ทั้งปกป้องไปด้วยแล้วก็เรียนรู้และเติบโตไปด้วยมันก็จะมีทั้งความเศร้าความสนุกความซึ้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอาปนหลายอารมณ์เลยทีเดียวครับได้ข่าวว่า
ใช่ครับ
message ดีมากๆเลยในเรื่องนี้ครับก็อยากจะดูจริงๆแล้วพูดมาแบบนี้นะฮะก็มันน่าสนใจตรงนี้ว่ากับการที่เรามาพากย์หนังเรื่องแรกครั้งแรกในชีวิตทำได้ขนาดนี้แล้วอ่ะอยากจะลองดูฝีมือสดๆสักนิดหนึ่งได้ไหม
อ๋อได้ครับ
อยากดูไหม อยากฟังไหม นี่ เราจะพากย์กันสดๆตรงนี้สักหนึ่งฉากสั้นๆดีไหม
ได้ครับ
โอเคเชิญลูกเจี๊ยบของเราครับ เอาละเราจะเซตฉากตรงนี้กันนะฮะ วันนี้เลย
เอาแป๊บหนึ่งใช่ไหมฮะ
Alright, let's do a scene live.
<laughs> ซีนนี้ใช่ไหมฮะ โอเคครับ อ่า
ลองซีนนี้นะฮะ
จำได้ดีครับซีนนี้
อ้าว เอาละครับ เอาซีนนี้เลยใช่ไหมครับ
เดี๋ยวผมขอรื้อฟื้นแป๊บนึงนะฮะ
ได้เลยได้เลย นี่นะฮะลองพากย์กันสดๆกับซีนสั้นๆตรงนี้นะฮะที่เราเซตไว้เราจะได้เห็นบรรยากาศบนเวทีฮะ
โอเคได้เลยฮะ ไปเลยก็ได้นะฮะ เดี๋ยวผมลองสุ่มๆไป
ได้เลยครับผม
ได้ครับ
พร้อมไหมครับ
ครับ
โอเคครับพร้อมแล้ว ลุย
มองในแง่ดีอย่างน้อยก็จะได้เห็นแคสติเลีย ใช่ท่านพูดถูกข้าควรจัดการเรื่องนั้น เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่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 อย่าพึ่งนะไม่อ๋อไม่ไม่ไม่ตอนนี้นะนี่สหายข้าขอบอกไว้เลยนะว่าไม่ใช่เวลาที่จะ ข้าจริงจังนะฟังข้าอย่าพึ่งฟังนะ
โอ้โห สุดยอดครับ สนุกเลยทีเดียวฮะ ดูแค่ซีนสั้นๆแบบนี้นะ
ครับ
ดูแล้วใช้ energy เยอะมากนะ
ใช่ฮะ
กลับบ้านไปแต่ละวันนี้ไม่สลบเลยนะครับ
คือผมต้องบอกว่า ใช้เวลา2วันนะฮะวันแรกมันมาก
ครับ
ซีนแบบนี้ใช้จนเสียงหมดเลยฮะ
โอ้โห แล้วจะกลับมาต่อเนื่องก็ต้อง build energy กลับมาใหม่
ใช่ครับ
พักฟื้นสักครู่เดียวครับ สุดยอดมากครับ ต้าห์อู๋ของเรานะครับผม ขอเชิญต้าห์อู๋ฝากหนังเรื่องนี้ได้เลย
สวัสดีทุกท่าน ข้าชื่ออาเธอร์ ข้าฝากเป็นกำลังใจให้กับข้าอาเธอร์กับเจ้าลูกเจี๊ยบแสนซนทั้ง7ด้วยนะ ข้าไม่รู้ว่าจะทำสำเร็จหรือเปล่าเพราะฉะนั้นอย่าลืมไปดูกันล่ะ5 กันยายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ โอเค
โอเค ขอบพระคุณมากครับผมต้าห์อู๋ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
น่ารักมากครับ เก่งมากเลยฮะ
ครับ